สำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Solo Leveling ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับกำลัง reroll หาตัวละครเริ่มต้นกันอยู่ใช่ไหมครับว่าหาตัวละครอะไรดีที่จะทำให้เราเล่นได้ง่ายสายฟรีสามารถจบเปลี่ยนคลาสสี่เป็นจักรพรรดิเงาได้แบบ easy ซึ่งใน part นี้นะครับผมมีตัวละครมาแนะนำเพื่อนๆจากประสบการณ์ที่ได้เล่นเอง แล้วก็จบคลาสโดยที่ไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวมาฝากเพื่อนๆ แต่ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปดูตัวละครที่เราจะมาจัด tier list ใน part นี้นะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลที่ผมจะอ้างอิงใน part นี้นะครับ เป็นข้อมูลจากประสบการณ์การเล่นจริงนะครับว่าเราเล่นตัวละครเซตนี้ทีม combo เนี้ยแล้วเราสามารถจบเปลี่ยนคลาสเป็นจักรพรรดิเงาได้ แล้วเราสามารถเก็บดาวได้แทบจะทุกดาวในช่วงหลังๆนะครับโอเค ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตู้ rate up ที่ตัวเกมมีให้เราสุ่มนะครับสำหรับใครที่เป็น reroll บางคนอาจจะเลือกสุ่มในส่วนของตัวชเวจองอินนะครับหรือว่าบางคนอาจจะหาในส่วนของตัวละครที่เป็นในส่วนของตู้ถาวรนะครับแต่เท่าที่ผมลองมานะครับผมรู้สึกว่าการหาตัวละครระดับ SSR หนึ่ง ตัวเพื่อใช้ในการเคลียร์เนื้อเรื่องแยกย่อยนะครับไว้ในการฟาร์มพวก artifact หรืออะไรเงี้ยอย่างน้อย หนึ่ง ตัวกำลังดีเนาะแล้วก็หาอาวุธให้กับตัวละครหลักของเราที่เป็นซองจีอูนะครับไว้ในการเคลียร์ chapter หรือว่าเคลียร์ story mode ของเนื้อเรื่องหลัก จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านในการเคลียร์คลาสอะไรเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับตัวละครในช่วงเริ่มต้นนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็สามารถเลือกตัวแบบเป็น meta ก็ได้แต่เท่าที่ผมลองมานะ ผมรู้สึกว่า meta ธาตุไฟกำลังดีนะครับโดยที่เราจะเริ่มในส่วนของดาบดอกเหมยนะครับเอมม่ากิมมัวหรือจะเอาเป็นเคียวก็ได้เหมือนกันครับหรือจะเอาเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับนี่แทงแสงก็ได้เหมือนกันเซตประมาณนี้กำลังดีนะครับอ่าเมื่อเราได้ในส่วนของตัวละครที่เราเลือกในส่วนของปรารถนาแล้วนะครับเราก็ทำการสุ่มไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครกันหน่อยละกันนะครับสำหรับตัวละครที่เราจะแนะนำใน part นี้นะครับทั้งตัวละครและก็อาวุธเลยนะครับในส่วนของตัวละครตัวที่หนึ่งนะครับผมจะยกให้ตัวละครเอมม่ารอเรนนะครับสำหรับตัวละครเอมม่านะครับจัดว่าเป็นตัวละครสายแท้งธาตุไฟที่ดีมากๆครับเพราะว่าความสามารถหลักๆของน้องเนี่ยนั่นก็คือสามารถเบรกเกราะหรือว่าตีเกราะแตกได้หลายระดับมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill ธรรมดาเนี่ยที่เป็นการโจมตีปกติเนี่ยสามารถเบรกเกราะในระดับต่ำได้ เมื่อขยับขึ้นมาครับเป็นระดับทั่วไปหรือว่า skill กดใช้เนี่ยจะสามารถเบรกเกราะระดับกลาง แล้วถ้าขยับลงไปอีกอีกหนึ่ง skill นะครับก็สามารถเบรกเกราะที่เป็นระดับแกร่งหรือว่าระดับสูงได้นะครับซึ่งเราสามารถใช้ combo เนี่ยในการทำลายเกราะบอสในช่วงหลังๆเพราะว่าบอสเกราะค่อนข้างที่จะหนา เวลาเราทำลายเกราะบอสได้นะครับบอสจะอยู่ในสถานะอ่อนแอ แล้วเราสามารถรีด damage ในส่วนนี้ ต่อให้ค่าพลังด่านมันจะสูงกว่าเราก็ตามครับหรือว่าสูงกว่าค่าพลังเราเนี่ยเราก็สามารถผ่านด่านนั้นเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill Support นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับก็คือจะเพิ่มส่งพลังป้องกันฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็มีระยะเวลาต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ มีการทะลวงป้องกัน damage ธาตุไฟนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี และที่สำคัญ artifact ของน้องทำค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยจะทำ damage โดยการอิงจากค่าพลัง เอช พี นะครับ หรือว่าค่าเลือดของน้องเนี่ย เราสามารถเน้นค่าเลือดไว้ก็ได้นะครับ น้องเนี่ยจะทำให้ผ่านได้ง่าย และถ้าเล่น combo กันเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ นี่สำหรับตัวละครตัวที่หนึ่งนะสำหรับตัวละครตัวต่อมาครับ ตัวที่สองนะครับนั่นคือซอจิอูสำหรับตัวละครน้องซอจิอูนะครับก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเล่นในช่วงเริ่มต้นในกรณีที่ยังไม่มีน้องเอมม่าก็ผ่านมาได้ไกลมากๆครับแถมช่วยให้เราสามารถผ่านบอสได้ง่ายด้วยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำ damage โดยอิงจากค่าพลังเลือดสูงสุดนะครับหรือว่าค่าเลือดนั่นเองและที่สำคัญตัวน้องเนี่ยจะช่วยในการเก็บดาวหลังๆได้เพราะว่าเวลาเราทำการเปลี่ยนน้องนะครับเราจะได้รับในส่วนของเกราะป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับเด้งขึ้นมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะค่อนข้างที่จะนาน และตัวละครน้องเขานะครับยังช่วยในการเบรกเกราะเช่นเดียวกันครับแต่จะเป็นเกราะระดับต่ำกับระดับกลางเท่านั้นนะครับที่ช่วยในการตีให้เกราะแตกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้แย่นะครับก็ถือว่าเป็นเซต combo เบรกเกราะได้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถเล่นในช่วงต้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่า status ของน้องทำค่อนข้างง่ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่าน่าสนใจถ้าใครมีในช่วงต้นก็สามารถใช้งานน้องได้แบบเต็มที่เลยตัวละครตัวต่อมาครับตัวที่สามนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของแบ็กยุนโฮนะครับสำหรับตัวละครแบ็กยุนโฮนะครับเป็นตัวละครแท้งธาตุแสงและเป็นตัวที่สามารถเบรกเกราะได้อีกเช่นเดียวกันนะครับโดยที่ค่าพลังของเขาเนี่ยสามารถเล่นในส่วนของ Artifact โดยการเน้นค่าป้องกันได้นะครับจะทำให้ skill ต่อยหมัดหรือว่าการทำ damage ของเขาเนี่ยรุนแรงได้มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเขาสามารถเบรกเกราะได้ตั้งแต่ระดับต่ำระดับกลางจนถึงระดับระดับแกร่งนะครับสามารถเล่น combo การระเบิดเกราะได้เลยเป็นอะไรที่เร็วนะครับสามารถเบรกเกราะได้เร็วแล้วก็ถ้าเราใส่เซตในส่วนของเบรกเกราะอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้เราสามารถระเบิดเกราะของบอลหรือว่าของบอสได้ค่อนข้างง่ายนะครับหลังๆเนี่ยเวลาเราลงเนื้อเรื่องเนี่ยจะสังเกตว่าเวลาเจอเนี่ยเราจะเจอบอสบ่อยมากๆครับไม่ว่าจะเป็นบทต่างๆตั้งแต่บทที่ แปดขีดห้า แปดขีดหก อะไรเงี้ยมันจะเริ่มเจอบอสแล้วบางคนเนี่ยไม่ค่อยผ่านบอสในส่วนนี้นะครับเราก็จะติดกันการมีตัวละครเหล่านี้ครับก็จะช่วยให้เราผ่านได้ง่ายและที่สำคัญคือเขาเนี่ยยังสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้อีกด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าตีเกราะแตกบ่อยๆหลบ skill เก่งๆเนี่ยบอกเลยว่าด่านหลังๆเนี่ยผ่านได้ easy มากๆต่อให้ค่าพลังของคุณไม่ถึงก็ตามนะครับตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือในส่วนของชเวจองอินชเวจองอินนะครับเป็นตัว skill ธาตุไฟนะครับเป็นตัวเวทธาตุไฟที่เป็น skill เอ โอ อี วงกว้าง damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเพราะว่าในส่วนของ skill เขานะครับจะไม่ได้มีในส่วนของความสามารถในการเบรกเกราะแต่ข้อดีก็คือเขาสามารถเคลียร์มอนหมู่ได้ค่อนข้างไวเวลาเราเจอ monster ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเช่นเวลาเราเจอบอสเนี่ยเวลาบอส summon ลูกน้องขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะช่วยในการเคลียร์ได้ค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ damage ธาตุไฟค่อนข้างแรงและถ้าจะให้ดีที่สุดครับตัวเขาเนี่ยยังสามารถในส่วนของการลดพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับใครที่อยากจะสุ่มหาชเวจริงๆนะครับประมาณ ซี หนึ่ง นะครับหรือว่า หนึ่ง ดาวกำลังดี เพราะว่าจะช่วยในจะเพิ่มช่วยเพิ่ม damage ในส่วนของฝนเพลิงเป็น สาม เท่านะครับอันนี้ก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้มันแรงมากยิ่งขึ้นในกรณีที่คุณสามารถปลด หนึ่ง ดาวได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังสุ่มหาอยู่ถ้าปลดได้ก็จะดีมากๆครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นให้แบบ โอ พี จริงๆนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำเลยนะครับช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายแถมยัง combo กับน้องเอมม่าได้อีกด้วยนะครับ นี่ตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นคือมินบ็อกยูนะครับก็เป็นตัว sup แสงนะครับก็ตัวนี้เนี่ยความสามารถหลักๆก็คือจะเป็นในการฮิวซะส่วนใหญ่นะครับและที่สำคัญจะมีในส่วนของการแปะ buff damage เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับการทำ damage เนาะในส่วนของ skill ทั่วไปของเขาเนี่ยสามารถวาง buff damage ก็คือเราสามารถตี damage กับมอนตัวนั้นเนี่ยได้แรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยให้เรารีด damage ใส่ monster ได้ค่อนข้างดีมากๆสำหรับใครที่อยากได้ก็ตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีนะครับแต่แนะนำว่าหาช่วงหลังๆก็ได้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีเราก็สามารถผ่านได้นะแต่ถ้ามีก็จะเป็นอะไรที่ดีไปอีกระดับหนึ่งและในส่วนของ skill support นะครับก็ยังเป็นในส่วนของการเพิ่ม damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเพิ่มเยอะขึ้นไปอีกนะครับผมส่วน Quick Time Event ก็จะเป็นการฟื้นฟู Power Gauge นะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละครของเขาแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม damage แล้วก็อัตรา critical นั่นเองสำหรับ tier list ตัวละครจะเป็นประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมลองมาตัวละครเซตนี้สามารถพาคุณจบเปลี่ยนคลาสเป็นจักรพรรดิเงาได้แบบง่ายๆและ easy มากๆไม่ได้ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปแต่ถามว่าผ่านได้ง่ายไหมต่อให้เป็นสายฟรีก็ผ่านได้นะครับเพราะว่าตัวนี้กว่าจะเติมก็คือผ่านจนหมดแล้วอ่ะถึงเริ่มเติมนะครับเพื่อจะเอาชเวเพื่ออัพเป็นหนึ่งดาวนั่นเองอย่างต่อมาครับในส่วนของอาวุธหน่อยละกันนะครับสำหรับการ combo อาวุธในช่วงเริ่มต้นเซตอาวุธที่ดีแล้วก็สามารถเอาไว้เคลียร์บอสอันนี้คือสำหรับที่ผมลองใช้เองนะผมรู้สึกว่า combo แรกที่น่าสนใจครับนั่นคือดาบปีศาจดอกเหมยกับกริมมัวสำหรับดาบปีศาจดอกเหมยครับหลักๆคือเราจะได้ในส่วนของ damage critical ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์สามารถ stack สูงสุดอยู่ที่ สาม ครั้งแล้วก็เป็น buff ถาวรนะครับสำหรับอาวุธอันนี้ buff ก็ติดนะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้ combo แล้วก็สลับบ่อยมากๆครับดาบดอกเหมยสามารถ combo กิมมัวได้นะครับเพราะว่ากิมมัวเนี่ยจะช่วยในการแช่แข็งศัตรูเวลาเราใช้งานครับเราจะแช่แข็งก่อนแล้วก็สลับเป็นดาบดอกเหมยเพื่อทำการทำ damage แล้วก็จากนั้น กิมมัว cooldown เสร็จนะครับแล้วก็ใช้ skill ของกิมมัวต่อแล้วก็สลับเป็นดาบดอกเหมยไปเรื่อยๆครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถจบบอสในด่านนั้นๆได้ง่ายแล้วก็สามารถเคลียร์มอนได้ไวนะครับในกรณีที่คุณอยากจะเคลียร์ในจุดนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของกิมมัวกับดาบดอกเหมยนะครับส่วนอาวุธที่สามารถ combo กับดาบดอกเหมยก็จะมีในส่วนของดาบยาวจักรพรรดิอสูรนะครับส่วนใหญ่ดาบยาวจักรพรรดิอสูรนะครับจะเป็นดาบที่เราเอาไว้บล็อกการโจมตีจะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเป็นอาวุธที่เราสามารถนำมา combo ได้ค่อนข้างง่ายนะครับและที่สำคัญเวลาเราสลับกันแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้รับค่าป้องกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดนั่นเองก็สังเกตจังหวะก็คือจะเป็นบอสกำลังจะปล่อย damage ใส่แล้วก็สลับมาเอาเนี่ยป้องกันเคาน์เตอร์แล้วเราก็กลับไปดาบดอกเหมยในการทำ damage ต่อหรือจะใช้อาวุธนี้ในการทำ damage ต่อไปก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ายังได้ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage สายฟ้าที่ทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองอีกอาวุธหนึ่งนะครับที่เรายังสามารถนำมา combo กับดาบดอกเหมยได้นะครับก็คือในส่วนของ เคียวแห่งเงาสำหรับเคียวแห่งเงานะครับก็เป็นเคียวที่จะสละเลือดตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อทำ damage skill เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำให้ skill ค่อนข้างแรงและที่สำคัญในกรณีที่เราปลด หนึ่ง ดาวได้นะครับเราจะช่วยเพิ่มในส่วนของอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะทำให้การทำ damage ตรงนี้แรงขึ้นและสอดคล้องกับดาบดอกเหมยที่มีการเพิ่มในส่วนของ damage critical นั่นเองบอกเลยว่าเวลาทำ damage แต่ละทีนี่ crit ทีแบบแสนสองแสนเลยก็ว่าได้นะครับค่อนข้างแรงมากๆนะครับและอาวุธอื่นๆก็ยังสามารถ combo กันได้นะครับแต่เท่าที่ดูมาสามเซตเนี่ยเป็นอาวุธที่ combo ได้ง่ายที่สุดแล้วก็ถ้าหามาได้ก็จะเล่นง่ายในช่วงเริ่มต้นจนกระทั่งเราเปลี่ยนคลาสเป็นจักรพรรดิเงานั่นเองโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Tier List SSR ที่มีแล้วจะทำให้คุณสามารถเล่นง่ายจบเป็นจักรพรรดิเงาได้แบบ สอง วันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับซึ่ง tier list ที่ผมจัดเนี่ยมาจากความคิดเห็นของผมแล้วก็ข้อมูลที่เราพูดคุยกับสมาชิกใน Discord นะครับว่าใช้เซตแบบนี้อะไรเงี้ยเป็นยังไงผ่านไหมนะครับก็เท่าที่ลองมาก็ถือว่าเซตประมาณนี้ถือว่ากำลังดีใน patch ณปัจจุบันเดี๋ยวไว้ในอนาคตมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆหรือว่ามีการเปลี่ยน patch มาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัด tier ใหม่เรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ